ฟึบผมปิดเกมนะเป็นต้น ไหนก็ได้เห็นไหมดูนะอ่ะคุณกิดบล็อกไว้ถูกต้อง ผมแก้ฟึบผมปิดเกม เห็นไหมผมนะใช้มือไม่ได้ เพราะผลักไปไม่มีประโยชน์ผมใช้ขา ผมเติมเต็มตุ้มเห็นไหมงานมาตำแหน่งอื่นบ้างเห็นไหมเป็นต้น ได้ เห็นไหมเป็นต้น เล่นงานมาตำแหน่งอื่น หรือใช้อย่างอื่นบ้างก็ได้อยากเตะก็เตะแล้วอยากทำอย่างอื่นปึ๊บเห็นไหมเห็นไหมเป็นต้น หรือแทงเห็นไหมเป็นต้นไลท์ปึ๊บ control นะปลดอาวุธ คว่ำไปฮึบหายใจ อันนี้เอาทักษะการต่อสู้มือเปล่า หายใจหายใจผ่อนคลาย